โอเคก็กราบสวัสดีกันนะทุกคนครับไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมชุดผมมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าผมไป เอาสติกเกอร์มาแปะแล้วก็ ซื้อกางเกงมานิดหน่อยครับก็เลยได้ชุดนี้มาก็ยินดีต้อนรับสู่ เกมชาวหลอนกันแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนผมจะไปไม่ทันนะเนี่ย <laughs> มันเป็นเกม ผีนะครับผมนะแล้วก็เป็นเกมที่ผมรู้สึกว่าแม่งน่ากลัวแบบพอดีแล้วกันใช้คำนี้ โอ้โหอดไปเลยนะผมนะผมกะว่าผมจะไปกัน5คนนะ โอเค มาเลยครับผม มาเลยวัยรุ่นมาเลยมาเลย come on man come on come on ก็ความจริงผมจะไปคนเดียวก็ได้ครับแต่ว่าผมอยากลองไป5คนดูว่ามันจะสนุก มากกว่า1คนหรือเปล่านะครับใครที่อยากให้ผมไป1คนนะครับก็กดไลค์เยอะๆครับผมนะเดี๋ยวผมจะไปแบบลุยแบบโซโล่แล้วผม เอาตรงกูกลัวผีนะเว้ยแต่ว่า <laughs> นั่นแหละครับเราอยากรู้ว่าเกมมันเป็นยังไงเนาะ รู้สึกว่าถ้าไปกัน5คนแล้วต้องตามหากุญแจ7ดอกนะผมนะ ถ้าไปกัน3คน5ดอก1คนนี้ประมาณน่าจะ3ไม่ก็4ดอกนะผมว่านะน่าจะประมาณนั้น แล้วก็แมปนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะผมว่าแมปนะก็เดี๋ยววันนึงนะผมขอหาพัดลมนิดนึงนะเผื่อพัดลมมันเข้าใหม่นะ เพราะประเทศไทยอากาศมันร้อนนะครับแล้วก็โฆษณาดิ้งอะไรโหน้าจอกันนะ YouTube นะผมนะ โอเคตอนนี้ผมว่าเข้าเกมมาแล้วนะผมนะแต่ว่ามันยังโหลดอยู่นะทุกคนก็รอแป๊บหนึ่งนะแล้วกูกดโดนเฮียอะไรอีกแล้วเนี่ยฮะ โอเคครับผมอย่างที่เขาบอกครับผมเราต้องหากุญแจนะผมนะเพื่อต้องการเปิดล็อกหน้าจอนะผมนะตอนนี้มีคนหากุญแจได้แล้ว1ดอกแล้วก็ได้กุญแจ2ดอกแล้วทุกคน เราต้องหาอีกจำนวน5ดอกครับผมนะก็เปิดแล้วผมเปิดไม่ทั้งหมดเลยฮะแล้วก็จะมีเป็นลูกแก้ววิญญาณเราสามารถที่จะ อันนี้นะผมเมื่อกี้เป็นการ jump scare นะผมนะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็ทุกคน ใครที่แบบได้ยินเสียงในเกมนะครับนี่หน้าจอเริ่มแดงแล้วเราสามารถมาอยู่ห้อง safe ได้ทุกคน นี่คือห้อง safe นะครับมันจะไม่เข้ามาในห้อง safe นะครับ โอเคนี่คือห้อง safe นะห้องอื่นนี่คือหลบนะครับมันจะมีแค่เป็นบังเกอร์แบบนี้นะครับในการหลบนะจ๊ะ โอเคเราจะไปแล้วรีบหาแล้วผมรีบหาเลย โอ๊ยเหมือนว่าจะอยู่ชั้น ไม่รู้อยู่ข้างบนหรือเปล่าครับ โอเคซ่อนก่อนซ่อนก่อน ฟังเสียงก่อน ผมขออนุญาตเปิดเสียงนิดนึงครับ โอเคน่าจะไม่มี เราสามารถหลบในล็อกเกอร์ได้ทุกคนโอเคมีอะไรให้ผมได้โดไหม ไม่มีนะครับเหมือนจะไม่มีนะ โอเครีบเก็บรีบเก็บ รีบเก็บครับ ซ่อนครับผม เหมือนจะอยู่ชั้นล่างปะ เอ้ยกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน โอเคครับ เหมือนผมจะโดนผีหลอกนะครับ โอเค ตอนนี้เนตตี้เรามีกี่คนนะผมขอเช็คก่อนนะครับ โอเคจำนวนครบนะครับผม ตอนนี้ผมเกิดอาการหลอนแล้วทุกคนนะอยู่ชั้นบนนะ โอเค ตามไปเลยทุกคนตามรอยไป ไฟดวงตา มันไม่มีตู้เซฟอะตรงเนี้ยปัญหาคือผมจะโดนเซตหย่อมาเนี่ย เก็บให้หมดครับไม่สน กูโดนผีหลอกก็ไม่สน เฮ้ยลบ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  อะไรอะข้างหน้ากู น่าจะไม่มี ไม่มีนะ โอ้โหน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยไป ตอนนี้เราหากุญแจได้4 ดอกทุกคน เนี่ยเจอแล้วดอกหนึ่ง อ๋อเก็บสิ โอเคเราต้องไปชั้นล่างทุกคน พยายามอย่าวิ่งบ่อยครับอย่าวิ่งบ่อย พยายามดูตู้เซฟไว้ ตู้เซฟกูอยู่ไหนวะ นี่เจอละตรงนี้ตรงนี้ เก็บครับ โอเค ได้ยินเสียงปุ๊บต้องรีบเข้า โอเค ค่อยๆเดิน หาตู้เซฟเข้าไว้หาตู้เซฟเข้าไว้ โอ้ย โอเค ใครมันร้องไห้เลยเว้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้ยหลบทันไหมเนี่ย อ๋อ เกือบโดนเซตหย่อกูไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคกุญแจนะผมต้องไปลงข้างล่างทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่รู้ละผมต้องลงข้างล่างให้ได้ ยังขึ้นชั้นบนได้อีกเหรอผมว่าผมลงชั้นล่างดีกว่า ผมต้องกุญแจไปปลดก่อนแล้วก็ไปหาทุกคนก่อนเนี่ยเห็นไหมขาแค่กุญแจดอกเดียวทุกคน ผมต้องลงไปชั้นล่าง อ๋ออ๋อ โอ้ย โอ้ย แล้วกูจะลงชั้นล่างยังไงวะ โอเคตรงนี้สินะ เจอแล้วทุกคนเจอแล้วโอ้โห ดอกสุดท้ายผม ไขเลยครับ ฮะ อะไรอ่ะ ก็นี่ไง เขาบอกว่าเปิดไม่ได้มันคืออะไรอ่ะ โอเค รีบไปรีบไป ห้อง save ห้อง save โอ้ยแม่เย็ด อ๋อ โอเค อันนี้อะไร มันจุดเทียนได้ไหม โอเค ตอนนี้กุญแจเราหาแค่อีกดอกเดียวทุกคน มีใครอยู่ในนี้ไหมเอ่ย ไม่มีขอดูก่อนครับว่าตอนนี้คนในตี้เหลือกี่คน เหมือนจะตายไปคนหนึ่งครับทุกคนนะ ผมต้องไปเก็บ stamina ก่อนโอเค อยู่ห้อง save ก่อนทุกคนอยู่ห้อง save ก่อนชุบชีวิตเพื่อนผู้เล่นเหรอ ต้องจ่าย30 Robux เอาตามไป2คนนะทุกคน ตามไป2คนนะ อันนี้อะไรน่าจะเป็นแค่ทีวี อันนี้มันมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ตาย2คนใช่ไหม เหลืออีก มันเกินเหรอ ห้อง save ห้อง save ทุกคนใจเย็นใจเย็นห้อง save ห้อง save ใจเย็นนะใจเย็นนะมันต้องกลัวนะทุกคนนะมันต้องกลัวนะผมอยู่เป็นเพื่อนทุกคนแน่นอนมันต้องกลัวนะ อันนี้ห้อง save ห้อง save โอ้โห เชื่อมเดินไวมากทุกคน ตอนนี้คือกุญแจเราต้องหาอีกกุญแจดอกหนึ่งทุกคน น่าจะอยู่ชั้นบนสุดผมว่า เดี๋ยวผมขอเช็คแถวนี้ก่อนไม่มีใครมานะ โอเค กุญแจ อยู่ชั้นบนนะทุกคน ได้ยินเสียง นั่นไงเห็นไหมว่าแล้ว มันตามเป็นชั้นบนเลยเหรอ โอเคทุกคนเราได้กุญแจครบแล้วทุกคน ลงชั้นล่างเลยงั้น รอเพื่อนมาเลยเพื่อนได้กุญแจละ รีบไปครับรีบไปรีบไป เดี๋ยวแค่ให้เพื่อนมาไขก็พอ โอเค ตอนนี้ทุกคนต้องรอนะรออย่างเดียวเลย เพื่อนมายัง กุญแจอยู่ที่เพื่อนนะทุกคนนะผมไม่สามารถไปชั้นบนได้ ไม่รู้เพื่อนมันจะหลงทางแล้วว่าถ้าหลงทางผมจะได้ไปรับแต่ปัญหาคือตัวนี้มันดักยังไง เอาไงดี ไปหาเพื่อนปะ หรือรอดี ต้องตัดสินใจหน่อย ปัญหาคือเพื่อนเนี่ยอยู่ไหนอะ เอ้าเปิดแล้วผมนะเพื่อนเปิดแล้ว โอเค โอเคเราผ่านแล้วนะทุกคนนะ chapter ที่1ผ่านแล้วแล้วไงต่อ จะบอกว่าหมดแล้ว มีอีกไหมมีอีกไหมหรือว่าหมดแล้ว อ่ะ หมดแล้ว คู่มือ อ๋อ เราทำไงให้เราไปได้ด่านใหม่อะ บทที่2แล้วไงต่อ สุดท้ายเราก็ไปที่เดิมอยู่ดีเนี่ย ก็คือต้องไปแมปใหม่ใช่ไหม ใช่ไหมไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย โอเคน่าจะไม่มีอะไรครับผมนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะผมอ๋อนี่ไง แมปด่านต่อไปเป็นเจ้านี่ครับผมนะโอเคก็ จบไปเหมือนกันนะเนี่ยคลิปนี้โอเคครับผมใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญนะครับผมนะกดปุ่มกระดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับผมนะคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนครับผมนะแล้วเราก็เจอใน map หน้ากันแล้วกันนะผมนะเป็น map ผีตัวนี้นะผมนะ พอเราผ่านแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ น่าไม่รู้เป็น story เท่าไหร่นะแต่ถ้าที่ผมดูได้เป็น story ที่1นะผมนะ ก็โอเคใครที่อยากให้ผมไป map ต่อไปก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมนะนี่ผมจะมา map ต่อไปก็คือแบบนี้นะ อ่ะนี่โอเคงั้นผมขอตัวลาไปก่อนทุกคน บ๊ายบายครับ ไปละ อะไรวะโชคดีนี่ที่ผมไม่เจอผีแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งผ่านเฉยเลย เดี๋ยวรอบหน้าไปคนเดียวดูไหมทุกคนดีไหมรอบหน้า <laughs> ไอ้เหี้ยเพื่อความเร้าใจและตื่นเต้นนะทุกคน โอเค ก็คงมีคลิปเท่านี้แหละผมไปลาละโอ้ยลิ้นพันอีกแล้วผมขอตัวลาไปก่อนครับผมจะพูดอย่างนั้นไปแล้วครับผม เดี๋ยวกูไปแอบเล่นหน่อยดีกว่าเฮ้ยวัยรุ่นไปกันเถอะ โอเคปิดคลิปแล้ววัยรุ่น